สวัสดีครับ วันนี้กลับมาสู่ในช่วงโชว์รองเท้านะครับ กับ footballcrazy one shop นะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัว Adidas Predator นะครับ Mania OG นะครับ Made in Germany นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น Limited Edition นะครับนะทำครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของ Adidas นะนี่ ในกล่องก็มีตัวรองเท้านะครับ เดี๋ยวออกมาให้หมดก่อน รู้สึกว่า มีการ์ด นี่มีการ์ด การ์ด Adidas นี่นะครับ หนึ่งชิ้น เดี๋ยววางข้างล่างก่อน แล้วก็จะมี รองเท้า นะครับ แล้วก็จะมี ถุง ถุงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Limited Edition นะครับ เป็นตัวที่ทำย้อนยุค Remake remake มาหลายหลายรุ่นนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ รู้สึกว่าดีนิดนึงนะครับ เพราะมันจะเป็น Made in Germany นะครับ นี่ ตัวนี้เป็นหนังจิงโจ้นะครับ upper ด้านบนจะเหมือนตัวปีมาเนี่ยปี สองพันสอง หมดเลย เห็นไหม ผมจะให้ดู นะครับ นี่ Made in Germany อันนี้ก็จะเอามาลงไว้ใน YouTube นะครับ ลงไว้เป็น guideline ลงเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับ เดี๋ยวอนาคตมันก็จะ หายากขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นรองเท้าสะสมนะครับ ออกตัวมาเปิดตัวในไทยประมาณ หมื่นสองพัน แต่ไม่ใช่ว่าจะได้ ใครจะได้ทุกคนในราคานี้นะครับ อืม อันนี้มันต้องแบบพีเข้ามานะครับ นี่ Adidas Predator นะครับสามขีดไอตัวนี้จะเป็นตัวมาเนียนะครับ อ่าสมัยก่อนก็ออกมาปีตอนปีบอลโลกปี สองพันสอง นะครับ มันเป็นนักเตะดังๆสมัยก่อนพวกซีดานเบคแคมอย่างเงี้ยฮะ นักเตะดังๆใส่หมดเดียวเปียโลอะไรพวกเนี้ย นี่ เป็นรองเท้าสไตล์คลาสสิกนะครับ เป็นแบบตำนานที่ไม่มีวันตาย Adidas Predator นี่ ก็เหมือนเหมือนตัวก่อนหมดเลยนะครับ upper ด้านบน หนังจิงโจ้ พื้น ลวดลายเหมือนหมด ยกเว้นตัวพื้นพื้นนี่นะครับ จะเป็น เวอร์ชันรุ่นใหม่นะ นี่ตัวนี้น้ำหนักก็จะมาอยู่ประมาณสักสองร้อยห้าสิบกรัมโดยประมาณ นะครับ นี่ทำให้ดูเป็น guideline เดี๋ยวให้ดูช้าๆนะครับ นี่หนังจิงโจ้ พิเศษของมันก็คือ เอ่อเป็น made in เยอรมันนี่แหละครับ จะ น้อยมากที่จะทำเป็นเยอรมัน นะ มันเป็นคอลเลกชันพิเศษก็ น่าสนใจที่มันได้เป็นเยอรมนีนะฮะทำในโรงงานในเยอรมัน นี่ มันเท่ตรงนี้แหละครับ นะ เหมาะ เหมาะเหมาะสมกับราคาที่จะต้องจ่ายไปนะครับ ให้ความรู้สึก ถ้าเป็นตัวสมัยก่อนจะเป็น made in Indo นะครับ อืมสมัยก่อนจะเป็นอินโดนีเซีย แต่สมัยปัจจุบัน เป็นเยอรมัน ถ้าเป็นเยอรมันสมัยก่อนจะได้เป็นของพวกตัวนักเตะอะ นักเตะก็จะทำในเยอรมันนะครับ เป็น guideline นะครับ เป็นแนวทางเป็นตัวเลือกนะครับ ดูไว้ เพื่อความบันเทิงนะครับ อืมเอาไว้เป็นข้อมูลเก็บไว้ นะ ไม่รู้ช่องไหนจะลงก็ลงไปนะครับ <laughs> ช้านิดหนึ่งก็ ลงไว้เก็บเป็นข้อมูล เอาไว้ดูในอนาคตนะครับ นี่ เป็นรองเท้าที่น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะออกมาสามสีก็มีสีน้ำเงินสีขาว อีกตัวหนึ่งฮะอันนี้คือสี original นะครับ สวยงามมาก นะ ก็หายากแล้วนะครับตอนนี้ราคาก็เริ่มไปแรงแล้ว นะครับสาวก Adidas ก็ไม่ควรพลาดนะครับถ้าใครสะสมอยู่ นะวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับขอลาไปก่อนส่วนตัวหน้ามีอะไรแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ